สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเลขมงคลของรัชกาลที่ 10 มาฝากนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอให้โชคดีได้เงินแสนทุกๆคนเลยนะคะเพื่อนๆ วิดีโอนี้ทำขึ้นเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูมีโชคมีลาภหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ ทำเป็นแนวทาง นะคะ ไว้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ฝากเลข แม่นๆมาแชร์ด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ พูดถูกพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ มาดูกันเลยนะคะ เลขมงคลนะคะ เลขเครื่องบินนะคะเพื่อนๆ งวดที่แล้วก็ยังไม่มานะคะ 90 411 ยอดเงินกฐินนะคะเพื่อนๆ นี้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆนี้ไปแล้วนะคะ เหลือตัวนี้นะคะเพื่อนๆเหลือนี้นะคะ น่าสนนะคะ6กับ ตัวนี้6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ เพื่อนๆก็จะตรงกับของรัชกาลที่9แล้วนะคะ509 905นะคะ605นะคะ28นี่คือวันเกิดนะคะเพื่อนๆ28 68นี่คืออายุนะคะ2495นี่คือพศนะคะ ตัวนี้ตรงกับเลขขันน้ำมนต์ด้วยนะคะเพื่อนๆตรงกับขันน้ำมนต์ ของครูบาไก่ ตรงกับของรัชกาลที่9เราด้วยนะคะคือตัวนี้นะคะ แล้วก็ ของราช13 ตุลา13 เดือน 10นะคะ62ใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตัวนี้ก็ยังไม่มานะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะ มีเงินหมื่นเงินแสนกลับบ้านปีใหม่กันนะคะ ถ้าใครถูกลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆถ้าใครมุดข้างล่างก็ขอให้มุดใต้ดินก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนร่ำรวยทุกคนเลยนะคะมีเงิน หมื่นเงินแสนกลับบ้านไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเรานะคะ เฮงๆรวยๆค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ